ฟังหูไว้หู ลูกรัก ในวงสนทนานั้นย่อมจะหนีไม่พ้นการพูดจากันเลยเถิดโดยยกเอาเรื่องคนนั้นคนนี้มานินทามาวิจารณ์กัน ลูกจะต้องทำใจให้หนักแน่นในเรื่องนี้ ทำหูให้หนักเข้าไว้อย่าเป็นคนหูเบาเชื่อคำพูดใครง่ายๆโดยเฉพาะถ้าลูกเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้บังคับบัญชา เป็นหัวหน้าคนหรือเป็นหัวหน้าครอบครัว เพราะคนบางคนพูดโดยไม่รับผิดชอบพูดไปตามที่ใจอยากจะพูดไม่คำนึงถึงผลกระทบว่าจะทำให้ใครเดือดร้อนเสียหายอย่างไร นึกอยากจะพูดก็พูดบางคนก็พูดด้วยความสนุกปากอยากเห็นคนฟังเต้นไปตามคำพูดของตัว เขาเรียกคนประเภทนี้ว่าปั้นน้ำเป็นตัว บางคนพูดเพราะต้องการให้แตกแยกกัน ต้องการกดคนอื่นไว้มีสารพัดเรื่องสารพัดความต้องการลูกฟังคนเหล่านี้พูดแล้วต้องชั่งใจให้ดีอย่าเชื่อทันทีฟังหูไว้หูก่อนต้องพิสูจน์ต้องพิจารณาให้รอบด้านลูกจะได้ไม่เสียใจไม่ผิดหวังและไม่เดือดร้อนภายหลัง คนหูเบานั้นทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อนเสียคน เสียเครดิต ไม่เป็นที่นับถือของใครๆมามากแล้ว และ ความเป็นคนหูเบานั้นทำให้สามีภรรยากันต้องหย่าร้าง แยกทางกันเดินทำให้ครอบครัวร่มจมอยู่ไม่เป็นสุขหวาดระแวงกันหรือต้องระทมทุกข์กันทั้งสองฝ่ายมามากต่อมากแล้ว ระวังตัวไว้ก่อนเป็นดีลูก